สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ TV Gamer นะครับพบกับผมนายวินนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอนการโหลดเกม The Sims 3 นะครับ 5 in 1 นะครับ เนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ คุณครับเมาส์เป็นไงไม่รู้ อ่ะช่างมันนี่ เป็นแบบบินนะครับ ถ้าไม่ใช่ตัวเต็มก็ต้องขอโทษด้วยค่ะ ถ้าใครอยากได้ตัวเต็มบอกผมมาได้นะครับ ถ้าอยากได้จริงๆก็ไปหาโหลด เอ้ย หาซื้อเอาแล้วกันนะครับ พิมพ์ตามผมครับ The Sims 3 S E A S I N 5 in 1 ครับ นี่ภาษาไทยบิตครับ ถ้าอยากให้เป็นไทยหมดก็ลงวัดเอาครับ เอาอันแรกครับ The Sims 3 ภาษาไทย 5 in 1 bit ฟรีนะครับ น่ารักอ่ะเนี่ยนะครับคลิกโหลดตรงนี้ครับ รอแป๊บรอแป๊บ นี่ครับคลิกดาวน์โหลดนะครับนี่ดาวน์โหลด นี่ไม่เกี่ยวกับตอนพิมพ์นะครับ นี่ครับ แล้วก็กรอกไอ้นี่ลงไปครับ มันจะปรากฏอะไรก็ได้ครับ อย่างเช่น เนี่ยก็พิมพ์เข้าไปนะครับว่าเนี่ย F 6 G 5 K ครับ เนี่ยพิมพ์แบบนี้กดดาวน์โหลดนะครับ ก็ทำการดาวน์โหลดไปนะครับ ส่วนนี้โปรแกรมบิตนะครับ โปรแกรม uTorrent เนี่ย ก็พิมพ์ไปเลยนะครับว่า uTorrent ครับ U U U uTorrent U U U uTorrent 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 นะครับ ข้อแรกครับ เก็บ uTorrent เก็บ uTorrent โอ้ มันลงตรงนี้จังเลย ฟรีดาวน์โหลดครับ คลิกไปเลยนะครับ นี่ขึ้นหน้าตานี้ก็ดาวน์โหลดไปครับนี่ครับ แต่ว่าผมมีแล้วไงผมจะไม่ดาวน์โหลดเว็บ2อันนี้ผมจะแปะไว้ข้างล่างครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จก็ทำการติดตั้งครับ ติดตั้งโปรแกรม uTorrent ก่อนติดตั้งโปรแกรม uTorrent นะครับ แล้วก็เปิดเข้าไปครับ เปิดเข้าไปครับ เปิดเข้าไปครับ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนที่จะแตกไฟล์เรียกว่า utorrent นะครับ เข้าไปที่ไฟล์อันนี้ของผมเป็นภาษาไทยนะครับ เข้าไปที่ไฟล์ครับ เพิ่ม torrent นะครับ เข้าไปที่ไดรฟ์ที่เราโหลดเกม The Sims 3 มาไว้ครับนี่ครับ และไอ้นี่ครับปุ๊บที่นี้แล้วกด Open หรือ Double Click ก็ได้ครับ ก็ รอให้มันครบ100ไปครับ เนี่ยเสร็จสิ้นแล้วเนี่ย ผมก็กำลังโหลด2เกมอยู่ เสร็จแล้วก็เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมาก่อนนะครับ นี่ครับ ก็ได้ไอ้นี่มา นี่นะครับคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็หาไอ้นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็คลิกติดตั้งครับ คลิกติดตั้งไปเลยนะครับ นี่ครับ ขึ้นแบบนี้ครับคลิกหนักไปแล้วก็เลือกที่นี่แล้วคลิกต่อไปนะครับ แล้วเลือกที่ที่เราจะเอาไว้นะครับ แล้วกดถัดไปครับ ต่อไปนี้ จะให้ขึ้นไอคอนเนี้ยไหมก็กดถัดไปครับ แล้วก็กด install นะครับ แต่ว่าผมติดตั้งแล้วไงผมจะไม่ติดตั้งอีกนะครับ แล้วมันจะมีโปรแกรมหนึ่งขึ้นเด้งขึ้นมาครับ คือโปรแกรม ESDM นะครับ เนี่ย โปรแกรมนี้ครับ ถ้ามีโปรแกรมนี้ก็ไม่สามารถที่จะเล่นเกม The Sims 3 ได้ครับ ใช่มั้งนะครับ ใช่มั้งนะครับ ก็มันจะเด้งขึ้นมาให้เราติดตั้งแล้วก็ติดตั้งไปนะครับผมไม่เด้งหรอกว่ามันติดตั้งแล้วไงนะครับ เนี่ย ติดตั้งไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าติดตั้งเสร็จปุ๊บก็จะมีโปรแกรมหนึ่งเด้งขึ้นมาอีกก็ติดตั้งไปครับ ถ้ามี นะครับ เสร็จแล้วเข้าเล่นเกม The Sims 3 ได้ตามปกตินะครับ แล้วถ้าใครอยากจะรู้วิธีการลง mod แล้วก็บอกผมมา พิมพ์มาข้างล่างเลยนะครับ หรือถ้าคุณไม่พิมพ์ผมก็จะสอนให้ภายหลังก็แล้วกัน ถ้าใครอยากจะรู้วิธีการลง mod The Sims 3 5 in 1นะครับ ก็ต้องขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก็แล้วกันครับ สวัสดีครับ